ดีครับผู้ปกครองครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการส่งการบ้านนะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะส่งการบ้านผ่านลิงก์ใน Google Form นะครับ ขั้นตอนในการทำคือดังนี้นะครับ ทุกๆวันนะครับ คุณครูจะส่งลิงก์การบ้านนะครับ จะเป็นโน้ตนะครับ โดยที่จะส่งในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะเจอว่าการบ้านเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะต้องส่งในลิงก์ไหนบ้างนะครับ อ่า นะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นขอยกตัวอย่างเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ กดเข้าไปในลิงก์เนี่ยครับ อ่า กดเข้าไปลิงก์แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนนะครับ ขึ้นจะเป็นหน้าจอนี้นะครับ ก็ให้เลือกเป็นเบราว์เซอร์นะครับ หรือทางเข้าชันใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยอะไรก็ได้นะครับ ทางตรงนี้นะครับคุณครูใช้เป็น Chrome นะครับ หรือถ้าบางคนผู้ปกครองไม่ขึ้นนะครับ ก็มันจะเข้าไปสู่หน้าของเบราว์เซอร์เลยนะครับ อ่า นะครับ ขั้นนี้นะครับก็จะมาเจอหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเรียกมันว่า Google Form นะครับ ก็ให้พิมพ์ชื่อนะครับ อย่างเช่นนะครับ ขอพิมพ์ชื่อกันนะครับ นะครับ อ่า พิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็พิมพ์เลขที่นะครับ แล้วก็มากดเลือกชั้นนะครับ อยู่ชั้นไหนกดชั้นนั้นนะครับ ขั้นต่อมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการส่งไฟล์นะครับ การเพิ่มไฟล์นะครับ ให้ผู้ปกครองกดไปที่ครับ เพิ่มไฟล์ เวลาเพิ่มไฟล์นะครับ ขั้นนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกที่เลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการเลือกการทำงานเนี่ยสี่อย่างนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ขั้นที่หนึ่งจะมีเป็นกล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอ บันทึกเสียงหรือไฟล์นะครับ ถ้าผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วนะครับ ให้กดลงไฟล์ ตรงนี้ผมขอยกตัวอย่างในการเลือกกล้องถ่ายรูปนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายครับ อ่ะ สามารถเลือกกล้องถ่ายรูป ก็จะเข้าสู่หน้าจอถ่ายรูปทันทีนะครับ ผมก็จะ อ่ะ สมมติถ่ายรูปนะครับ สมมตินะครับ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บนะครับ ระบบก็จะบอกว่าลองใหม่หรือว่าตกลงนะครับ ผมขอตกลงไปเลยนะครับ ตกลงเสร็จปุ๊บนะครับ ไฟล์ภาพนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าใบงานวันนั้นมีหลายใบงานนะครับ ให้ผู้ปกครองกดเพิ่มไฟล์อีกครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ่ายรูปครับ แล้วก็มาถ่ายรูปงานที่เราจะส่งครับ เหมือนเดิมครับ ถ่ายผมสมมุตินะครับ ถ้าผมถ่ายสมมุติ ถ่ายปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นลองใหม่หรือตกลงครับ ถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วมันเบลอนะครับ กดลองใหม่ ถ้าเกิดว่า อ้าว จะเอาอันนี้แล้วนะครับ ให้กดตกลงครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ผู้ปกครองจะเห็นว่ามันมีไฟล์สองไฟล์เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ สองไฟล์เสร็จแล้วปุ๊บ ให้ผู้ปกครองกดอัปโหลด นะครับ ตรงนี้มันก็จะเด้งลากขึ้นมาเห็นไหมครับ อัปเดตนี้ เห็นช่องสีฟ้าๆไหมครับ ยาวขึ้นมาแล้ว อ่า เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว อ่า นะครับ พอมันเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะมาเด้งเป็นรูปให้เราแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาข้อสงสัยนะครับ ก็เกี่ยวกับการบ้านนะครับ ให้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะสอบถามมาเป็นไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ให้กดส่งนะครับ กดส่งก็กดส่งได้เลยนะครับ เมื่อกดส่งมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ อ่า แล้วพอผู้ปกครองเห็นหน้าตานี้ปุ๊บ แสดงว่าการบ้านเนี่ยส่งแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ